3 2 1 สวัสดีครับอาร์จาก FLEX training studio com นะครับก็ห่างหายไปนานก็ต้องบอกเลยว่าช่วงหลังเนี้ยเหนื่อยมาก นอนวันละ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็มันเป็นช่วงที่ทุกอย่างมันมารุมมาตุ้มหมดเลยช่วง จ่ายภาษีด้วยอะไรด้วยนะก็โดนไปประมาณ 7 หลักเกือบ 8 ก็หนักอยู่ คือหามาได้เยอะแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะเช่นเดียวกัน ก็เลยส่งผลทำให้แบบโอเคพอเครียดทำงานหนักก็ ปัญหาโรคหัวใจที่เป็นกรรมพันธุ์ก็กำเริบมาพอสมควร ฉะนั้นอาจจะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยพี่ <coughs> มีแบบว่าสูดน้ำมูกหรือว่าหายใจติดๆขัดๆหน่อย นะก็ ใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากนิดนึงสำหรับคนที่มีภาวะอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่านี่ก็ดีขึ้นก็เลยมาทำคลิปนะก็ ออกมาเป็นคลิปนี้ก็คือ pull over ได้ปีกหรืออก จริงๆแล้วมันมีคนถามมาพอสมควรแล้ว แต่ว่าก็ลืมไปแล้วก็วนกลับมาทำใหม่ เพราะว่ามันมีคนที่สงสัยอ่ะเพราะว่าเห็นเฮ้ยคนเนี้ยเล่นเนี่ย pull over เนี่ย ในวันฝึกปีก บางทีปุ๊บอ่ะเห็นแม่แล้ว แต่มันเล่นในวันฝึกอก บางทีก็เลยอาจจะงงว่าเออเฮ้ยสรุปว่าแม่ง มันได้อันไหนมากกว่ากันวะหรือว่ามันได้แต่อกอย่างเดียวหรือปีกอย่างเดียวว่านู่นนี่นั่นบาบาบา เดี๋ยวจะมีคำตอบให้ แต่ ก็ต้องบอกงี้ก่อนเลยว่ามันได้ทั้งคู่ แต่มากน้อยอีกเรื่อง แต่ว่าก็คงจะไม่อยู่ๆก็ฟันธงแค่นี้แล้วก็ตัดจบไป แน่ๆ ตามสไตล์ของช่องชักแม่น้ำทั้งห้าอยู่แล้ว ก็จะทำความเข้าใจตั้งแต่รากยันโคนก่อน นะครับ ก็คือจะเริ่มต้นเนี่ยที่ anatomy ของกล้ามเนื้ออกและปีกกันก่อน กล้ามเนื้ออกเนี่ยมันจะสตาร์ทเนี่ยจุดเกาะต้นที่ส่วนของ sternum หรือช่วงกลางอก แล้วก็จุดเกาะปลายจะอยู่ที่กระดูกต้นแขนที่ชื่อว่า humerus ฉะนั้นเนี่ยการที่เราถอยแขนไปทางด้านหลัง แล้วส่งแขนมาทางด้านหน้า เราก็จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้ออกมันมีการ contract หรือทำงานเกิดขึ้น และเมื่อใดก็ตามที่เราส่งแขน เข้ามาใกล้ศูนย์กลางมากขึ้น เราก็จะรู้สึก feel contract เข้าหาจุด shorten มากขึ้น นั่นคือที่มา ของการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ ซึ่งถ้าจะบอกว่าแล้วอกเนี่ยมันมีอยู่ 3 โซนหลักๆเนี่ยก็ถูก เพราะว่ามัด pectoralis เนี่ยมันก็จะเป็นมัด มันจะเป็นมัดโดยรวมทั้งหมด ฉะนั้นเนี่ยพวกท่าที่อกบนอกกลางอกล่างอกหาเหวเฮียอะไรก็ตามแต่ มันคือการ พูดถึงการฝึกที่เราจะใส่แรงกดดันเข้าไปในโซน อกส่วนบน หรืออกส่วนกลางหรือโซนของด้านล่าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือ pectoralis ฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าถ้าเราฝึก ก็ต้องบอกตรงๆว่าแบบในแบบฝึกอกนะ ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็ทำงานหมดแหละ แต่แค่ โซนไหนไหนหรือโซนนั้นๆที่เราไปให้ความสำคัญมันตรงนั้นแหละก็จะเจอแรงกดดันมากกว่าโซนอื่นๆ get ปะโอเค ทีนี้ Anatomy ของกล้ามเนื้อปีก กล้ามเนื้อปีกเนี่ยจุดเกาะต้นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ กระดูก thoracic หรือช่วงของโซนด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ ข้อ7ถึง12แล้วก็ ลากยาวไปถึงส่วนของ <coughs> หลังส่วนล่างที่เป็นกระดูก lumbar ที่1ถึง5แล้วจุดเกาะปลายก็จะอยู่ที่กระดูกท่อนแขนที่ชื่อว่า humerus เช่นเดียวกันอ่ะก็ยกตัวอย่างเลย เวลาที่เราเอามือซ้ายจับปีกขวาเราก็วาดแขนขึ้น เราก็จะรู้สึกว่าโอเคกล้ามเนื้อปีกมันมีการยืดเหยียดออก แต่ว่าคำว่ายืดเหยียดในที่นี้เนี่ยมันก็คือยืดเหยียดนะมันไม่ใช่แนวของการออกแรงของกล้ามเนื้อปีกคนละอย่าง ถ้าแนวการออกแรงของกล้ามเนื้อปีกเนี่ยมันคือการที่พาศอก เข้ามา ประมาณแนวเส้นลำตัว <coughs> ไม่ว่าจะในมุม variation ไหนก็ตาม อาจจะเป็นลงมา หรือจากแนวนอน หรือ แนว vertical ที่เป็นจากล่างขึ้นบน โดยที่ไม่เลยแนวเส้นลำตัว พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนไหวออกแรงของมัดกล้ามเนื้อปีก เข้าใจตรงกัน อ่ะ พักตรงนี้ไว้ก่อน พักตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะให้ดูรูปนี้ รูปนี้เนี่ย F เนี่ยคือ force ตรงนี้เปรียบเสมือนกับจุดหมุน อันนี้เปรียบเสมือนกับ แท่งไม้แท่งหนึ่งที่เวลาที่เราจะดันแท่งไม้เนี่ย จุดหมุนจะอยู่ที่เดิมแล้วไม้ก็จะหมุนไปอย่างนี้ เป็นวงกลม อันนี้คือเรามองจาก bird eye view คือมองจากบนลงล่าง ถ้าสมมติว่าเราเอาไอ้คนเนี้ยมาออกแรงดันไม้ กับไอ้คนเนี้ยมาออกแรงดันไม้ คำถามคือใครจะดัน ใครจะออกแรงในการดันไม้ได้ดีกว่า คนนี้ คนที่อยู่ด้านนอก เพราะนั้นเนี่ย มันเป็นตัวบอกว่า แนวของคานยิ่งไกลออกจากศูนย์กลาง การเอื้อที่จะออกคำสั่งให้ออกแรงมันจะง่ายขึ้น คนที่อยู่ตรงเนี้ยจะออกแรงให้แท่งไม้เนี่ยขยับเนี่ยโอเคระยะอาจจะสั้นหน่อย แต่ว่ามันจะออกแรงได้ยากมากเมื่อเทียบกับไอ้คนที่อยู่ด้านนอก โอเค จบไป ต้องบอกก่อนว่าท่า pull over เนี่ยสมมุตินี่คือรูปการเคลื่อนไหวของ pull over มันคือการพาดัมเบลหรือพา load เนี่ยที่อยู่ข้างด้านหลังอะสมมติว่าเรานอนอยู่เงี้ยนอนอยู่ในแนวนี้ มันคือการพา ท่อนแขนอะวาดขึ้นมาเป็นองศา จนจบระยะแนวตั้งฉากของข้อศอก เอ้ยจนจบระยะตั้งฉากของแนวหัวไหล่ sorry นี่คือการเคลื่อนไหวของท่า pull over วาดรูปสวยไหม <laughs> โอเค ทีนี้ พี่ก็วาดรูปในส่วนของ เส้นใยของกล้ามเนื้อด้วย สีเขียวนี่คือกล้ามเนื้อปีก สีเหลืองนี่คืออก ฉะนั้นเนี่ย ถ้าจำได้พี่พูดถึงเรื่องของคานแนวคานอันนี้ เพราะนั้นเราจะมองเห็นว่า ระยะ ของแนวคานอ่ะ ปีกเนี่ยจะไกลมากเมื่อเทียบกับมัดกล้ามเนื้ออก ซึ่งถ้าเราลองอนุมานดูจากการเคลื่อนไหวเนี่ยปุ๊บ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 เราจะเห็นได้ว่า ปีกจะทำงานในทุกช่วงการเคลื่อนไหวแบบ full range of motion เลย แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าปีกจะไม่เคลื่อนแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่ากล้ามเนื้ออกจะไม่เคลื่อนไหว แต่แค่ต้องเข้าใจก่อนว่า อกเนี่ยด้วยช่วงคานที่มันสั้นกว่า ฉะนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นได้เลยว่าต่อให้เคลื่อนไหวมาสุดระยะเนี่ย อกก็จะทำงานน้อยกว่าปีก เห็นยังเข้าใจยัง แต่ว่าถ้าเรามาลองมองเฉพาะกล้ามเนื้ออก แบ่ง part กันเลย ส่วนของ อกที่อยู่โซนทางด้านล่างเนี่ย แนวคานมันไกลกว่าโซนของอกด้านบนแน่ๆฉะนั้นเนี่ย นั่นจึงแปลว่าการเคลื่อนไหวในท่า pull over เนี่ยมันจะช่วยให้กล้ามเนื้ออกโซนทางด้านล่างทำงานได้มากกว่าโซนทางด้านบน ซึ่งถ้าใครบอกว่า pull over เราได้อกบนไม่ใช่นะ <laughs> ก็ ไม่ใช่สิจะบอกว่าได้อกบนก็ได้แหละก็ต้องบอกนี้ก็ได้แหละแต่ว่าส่วนของฐานทางด้านล่างเนี่ยจะทำงานมากกว่าด้านบน เพราะแนวคาน ของโซนทางด้านล่างมันอยู่ไกลกว่า เก็ตยัง เก็ตยัง นั่นเท่ากับว่าถ้าเรามองในแง่ของการฝึกอก ถ้าเรามองในแง่ของการฝึกอก การที่เราเอาท่า pull over มาเนี่ย มัน เหมาะที่จะเป็นการตกแต่งในส่วนของ อกโซนด้านล่าง ซึ่งอาจจะเป็นท่าสุดท้ายของการฝึก มัดกล้ามเนื้ออก อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องหรือเป็นตัวเลือกที่ดี และเช่นเดียวกัน ถ้าเราเอาท่า pull over มาฝึกปีก ในวันฝึกปีก ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเช่นเดียวกัน เห็นไหมพี่ไม่ได้บอกว่า ท่านี้คือมัดกล้ามเนื้อนี้เอ้ยมัดกล้ามเนื้อนี้ 100% no แต่จะแค่อธิบายว่า อันไหนทำงานมากน้อยแตกต่างกัน อย่างน้อยเนี่ยพอพวกเราได้ดูเนี่ยก็จะพอที่จะ ดีไซน์ท่าฝึกพอที่จะ อนุมานการเคลื่อนไหว ไปในทิศทางเดียวกันว่าโอเคถ้าเราอยากได้การตกแต่งแบบนี้แบบนู้นแบบนั้น ท่านี้อาจจะอยู่ใน list หรืออาจจะไม่ได้อยู่ใน list ก็ว่ากันไปฉะนั้น พี่ไม่ได้บอกว่าใครเล่นแบบไหนผิดนะ เราอาจจะต้องเข้าใจตรงนี้พี่ไม่ได้บอกว่าใครเล่นแบบไหนผิด พี่แค่มาอธิบายว่าการเคลื่อนไหวในท่าแบบนี้แบบนั้น มัดส่วนไหนทำงานมากกว่า <laughs> แค่นั้นเฉยๆจะไม่เชื่อไม่เป็นไรไม่ซีเรียสจริงๆไม่ซีเรียส ตรงเนี้ยพี่ต้องการที่จะแบ่งปันแต่กูไม่ได้ต้องการที่จะขิงใครฉะนั้นบางคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคลิปพี่ ตัดท่อนใดท่อนหนึ่งแล้วเอาไปชี้นำ ไปในเชิงว่าอันเนี้ยพี่อาร์บอกอย่างเงี้ยแบบเนี้ย100%ไม่ใช่ ซึ่งพี่ค่อนข้างเชื่อว่าวิทยาศาสตร์นะเมื่อถึงจุดหนึ่งมันถ้ามันมีเหตุผลมากมายเพียงพอมันสามารถหักล้างกันได้สิ่งที่พี่พูดวันนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องในอนาคตก็ได้ ไม่ว่าจะคลิปไหนก็ตาม โอเคทีนี้ถ้าถามว่าพี่โอเคผมรู้ละ อกทำงานน้อยกว่าปีกในท่า pull over แล้วถ้าสมมุติว่าผมเอาไป เน้นฝึกปีกล่ะ ถ้าผมอยากให้มันมี efficiency ที่ดีขึ้นทำยังไงดี ในมุมมองของพี่นะครับถ้าเรา ลองฝึกเป็นจากที่ม้าราบเป็นม้า decline เนี่ยหรือว่ามานั่งที่เอาหัวต่ำลงเนี่ย ระยะเหยียดของกล้ามเนื้อปีกอ่ะมันจะถูกเหยียดมากขึ้นเห็นป่ะพอเป็นอย่างเงี้ยฟึบ มันจะถูกเหยียดออกมามากขึ้นแนวคานจะไกลขึ้นมันจะเอื้อให้การออกแรงอ่ะ ทำงานเต็มที่แล้วก็ระยะการเคลื่อนไหวอ่ะหรือ full range of motion ก็จะไกลขึ้นมาอีก อันนี้ก็คืออีกหนึ่ง สองเนี่ย การเคลื่อนไหวแบบใช้ดัมเบลเนี่ย แรงกดอ่ะมันกดลงแบบ vertical ถ้าสมมุติเราเปลี่ยน จากแรงกดเป็นแบบแนว vertical นี้เป็น horizontal ที่ดึงเราไปทางด้านหลัง ดึงไปทางด้านหลังนี้นะ นั่นเท่ากับว่า ถ้าเราเปลี่ยน จากดัมเบล เป็นเคเบิล บอกเลยนะ ล้าวมาก เพราะว่าตอนที่เราทิ้งลงไปเนี่ยเราอาจจะรู้สึก stretch นะ stretching อ่ะ stretching นะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกจากการถูกยืดเหยียด แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้เคเบิลนะเรา ในช่วงที่เราผ่อนแรงสุดที่อยู่ข้างด้านล่างเนี่ย มัดปีกอ่ะยังจะต้องต่อสู้กับแรงต้านอยู่ ไม่หายไปไหนนั่นเท่ากับ tension แม่งต่อเนื่องมากเมื่อเราใช้เป็นเคเบิล เราจะใช้ก้านจับแบบเป็นเชือกก็แล้วแต่หรือจะเป็นบาร์ก้านเล็กก็แล้วแต่ แต่การใช้เคเบิลเนี่ยเมื่อเทียบกับดัมเบลเนี่ย เมื่อ load มันดึงไปทางด้านแนว vertical อย่างเงี้ย load ไม่หาย ในน้ำหนักที่เท่ากัน เคเบิลมันหนักหนามากเข้มข้นมาก แล้วพอกวาดสุดคือขึ้นมาในแนวนี้ใช่ไหม ในแนวตั้งฉากอะไรอะพอเป็นดัมเบลเนี่ย load จบมันจบแล้วนะเราจะไม่รู้สึกละ ถูกปะหลังแขนจะเริ่มมามีบทบาท ในการประคองน้ำหนักแต่ว่าถ้าเป็น เคเบิลอะ load จบที่ตรงนี้ปุ๊บแต่แรงดึงมันยังดึงไปข้างด้านหลังอีกไง Tension ก็ยังคงอยู่อีกไม่หาย ฉะนั้นเข้มข้นมาก ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองในแง่ของ การฝึกที่เราต้องการเพิ่มความแข็งแรงความแข็งแกร่ง บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเพิ่มน้ำหนักได้ เพราะบางทีเพิ่มมา2โล5 5โล10โล ไม่ไหว เราอาจจะใช้วิธีเพิ่มความเข้มข้นของท่า แทน ซึ่งมันก็จะเป็นตาม step ตอนแรกดัมเบลพอได้เพิ่มดัมเบลไม่ไหวลองเปลี่ยนเป็น decline พอได้ละปุ๊บ เราอาจจะเพิ่มความเข้มข้นอีกเป็นเคเบิล เล่นกับเคเบิล แล้วถ้าเคเบิลได้ก็อาจจะเป็นทั้ง decline แล้วก็เคเบิลอีกโอ้โห เข้มข้นมากครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับพี่เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลเป็นวิทยาศาสตร์นั้นวิทยาศาสตร์สนุก ถ้าเรามองมันดีๆเนี่ยบางอย่างที่มันเป็นคำตอบแบบอีหยังวะมันก็ยังให้คำตอบแบบวิทยาศาสตร์ได้เลย แล้วพี่เป็นคนที่ชอบอ่านชอบดูชอบนู่นชอบนี่ชอบนั่น มันก็จะทำให้เราได้มีการ critical ไม่ว่าจะ cerebellum hippocampus หรือว่า prefrontal cortex ก็คือพวก สมองทั้ง3โซนหลักๆที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์คิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรพวกนี้บาบาบามันได้ใช้งาน มันก็จะกระตุ้นอะไรหลายๆอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ได้ สำหรับคนที่ ชอบนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ ไอเดียต่างๆนะครับคนที่ติดตามพี่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย พี่อาแม่ง โดนภาษีไป9 ล้านอุ้ยโทษไอ้เหี้ยกูพูดไม่ได้ sorry เอาใหม่3 2 1สำหรับคนที่ สนใจหรือว่าเฮ้ยสงสัยเฮ้ยพี่อาแม่งโดนภาษีไป7-8 หลักอย่างเงี้ย มึงทำงานหาเงินยังไงวะ ก็ ของพี่ก็ ทำ ebook เกี่ยวกับเรื่องแบบว่าเรื่องทำมาหากินไว้นะครับก็ ออกมาเป็น ebook ขาย ช่วง Early Bird เนี่ยก็แค่699จาก 1,299 นะครับก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของ การสร้างตัวตน personal branding แล้วก็ ประวัติของพี่แล้วก็ที่มาที่ไป อะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็ เป็นอาจจะเป็นตัวช่วยให้เราต่อยอดทางเส้นทางธุรกิจหรือแนวคิดของเราได้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะก็ติดต่อมาที่Facebook ส่วนตัวของพี่พิมพ์มาว่า ebook ก็ได้ หรือว่า Line Official ของพี่ก็ได้ก็ทั้งหมดการติดต่อมันก็จะอยู่ที่ทางด้านล่างนะครับก็ลองติดต่อมาได้นะครับก็ช่วง Early Bird นี่ก็ขายคือเอาจริงๆนะขายเนี่ยแม่งไม่ได้ราคาค่างวดอะไรเท่าไหร่หรอกไม่ได้ทำเอารวยอะไรหรอกแต่ว่าอยากแบ่งปัน เพราะจริงขายแค่ราคาแค่เนี้ยเอาจริงมันไม่ได้ทำให้รวยขึ้นพี่มองว่ามันต่อยอดให้กับใครหลายๆคนได้เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook ส่วนตัวของพี่หรือว่าที่ Line Official นะครับ ก็ ไป ดูกันได้ นะนั้นเนี่ยก็ ขอบคุณที่ฟังจนจบเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย